เป็นดงเลยค่ะ อาหารฟรียังมีในโลกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นออกมาเดินเล่นเดินป่าอีกแล้วนะคะ ระหว่างที่ป้าอ้นเดินนะคะ สายตาก็เหลือบไปมองเห็นข้างทางค่ะ ผักป่าผักป่ากินได้โอ้โหป้าอ้นมีผักให้เก็บอีกแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนมาช่วยป้าอ้นเก็บผักค่ะ ว่าแต่มันเป็นผักอะไรล่ะคะอืมไปดูกันจ้า ก่อนจะให้ดูผักให้ดูแมวเหมียวก่อนเลยค่ะป้าอ้นกำลังนั่งถ่ายวิดีโอแมวเหมียวมาซบโอ้ยสงสัยอยากเล่นกับคนนะคะ โอ้ย พอฝนตกต้นหอมป่าออกดอกนะคะ นี่ค่ะ หอมป่าค่ะ ดอกหอมป่าโอ้ออกดอกเต็มเลยค่ะ เก็บสิคะรออะไร อุ้ยต้องเอาอันที่หักได้นะคะ เนี่ยค่ะมันยังอ่อนยังกินได้ค่ะ ยอดยังหักได้เปาะๆนะคะ โอ้ย อาหารฟรีมีอีกแล้วค่ะป้าอ้น เก็บค่ะ นี่นะคะมันอ่อน พอหักเนี่ยค่ะมันหักได้ ก็ยังกินได้มันยัง ไม่เหนียวเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะคะ อันนี้หักไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวป้าอ้นให้ดูเนี่ย มันเหนียวแล้วนะคะอันนี้มันกินไม่ได้แล้ว เห็นไหมคะเหนียว ป้าอ้นก็เลยเก็บเอาแต่อันนี้ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยอันเมื่อกี้หล่นหล่นก็เก็บนี่ แต่ว่าอันนี้ดอกมันกินได้ค่ะ ก็เก็บไปด้วยแล้วกันนะคะ เก็บต่อค่ะ หักดังเปาะเลยค่ะ เอาไปแกงอ่อมก็ได้นะคะ แต่ป้าอ้นชอบลวกจิ้มน้ำพริกอะค่ะมันหวานดีค่ะ นี่ค่ะอันนี้อย่างอวบ มันเป็นดงเลยนะคะอันนี้ข้างทางค่ะเกิดข้างทาง ข้างทางก็กินได้ค่ะ เพราะหมามันเข้ามาไม่ถึง <laughs> ถึงหมาจะเข้ามาถึงเราก็เอาไปล้างได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะป้าอ้นเดินผ่านอุ้ยต้องกลับมาเก็บ แล้วค่ะ กลมกลืนกับใบหญ้ามากค่ะ โอ้ยป้าอ้นใส่แว่นตามามันถึงมองเห็น เนี่ยถ้าไม่ใส่แว่นตานี่ไม่เห็นนะคะเนี่ย โอ้ยนี่อีกดอก ดอกหนึ่งค่ะ อืม ได้แล้ว นี่ค่ะ ได้เกือบครึ่งถุงนะคะ เราไปต่อกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นไปเดินเข้าป่าเห็ดไปสำรวจป่าอีกรอบหนึ่งดีกว่านะคะ ว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือยังเนาะ หูยป้าอ้นมาเจออีกค่ะหูยดอกอย่างใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูหูยเป็นดงเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวดูฝั่งนู้น หูยนี่ค่ะ โอ้ยพอฝนตกมันยิ่งออกนะคะป้าอ้นคิดว่ามันหมดฤดูแล้วค่ะ โอ้ยชมค่ะชมหูยเก็บเถอะค่ะอย่ารอช้านะป้าอ้น เก็บต่อไม่รอแล้วนะคะ นี่เอาอันหักป๊อกๆนี่ค่ะ โอ้ยเนาะมันค่ะโอ้ยเมื่อตะกี้ยังไม่มันขนาดนี้นะคะเมื่อตะกี้มันหญ้ามันเยอะอันนี้มันเหนือหญ้าค่ะโอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ยแต่ตรงนั้นอีก อืม โอ้ยเนาะ โอ้ยเก็บค่ะเก็บมันมือ <laughs> โอ้ยยังมีอีกอืม โอ้ย ฟินกันต่อค่ะอืม อาหารฟรียังมีในโลกนะคะ ผักป่าจากธรรมชาติเดนมาร์กค่ะ ป้าอ้นโชคดีนะคะอยู่ใกล้แหล่งแบบว่าป่า อยู่ในเมืองก็ยังใกล้เห็ดหูหนู อยู่ออกมาบ้านนอกก็ยังมีอาหารป่ามีเห็ดนะคะมีกระเทียมป่าโอ้ยเนาะ หักหักมันค่ะไปตอนนี้ โอ้ยดูค่ะหัวมันโผล่ออกยอดเออหัวมันโผล่ อ้าวป้าอ้นนั่งลงพื้นแล้วนี่ เก็บค่ะ โอ้ยอยู่ข้างทางเห็นไหมคะทาง <laughs> สายตา ถ้าไม่ใส่แว่นตาป้าอ้นบอกจริง ป้าอ้นเดินผ่านนี่ป้าอ้นสายตาสั้น บางทีเข้าป่าจะไปเก็บเห็ดนะคะลืมเอา ลืมเอาแว่นตา มองหาไม่เจอ โอ้ยนี่ ตรงนี้ป้าอ้นก็ได้กำหนึ่งนะคะกำหนึ่งสวยๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้าอ้นให้ดูลักษณะของมันนะคะ เนี่ยค่ะมันจะออกพุ่มๆแล้วหัวมันนะคะ จะเนี่ยค่ะจะมีใบยาว ค่ะแล้วลำลำต้นของมันนะคะก้านอืมไม่ซูมแล้วค่ะ ก้านของมันก็จะกลมๆนะคะไม่กลวงนะคะ นี่ค่ะ เก็บกินได้ค่ะถ้าใครไม่ลองก็ลองนะคะแต่ว่าถ้าใครที่จะเก็บผักป่าก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ <laughs> แต่แต่ว่าอันเนี้ยค่ะ โอ้สวยอวบแต่ว่าอันนี้ป้าอ้นว่ามันมีลักษณะของเด่นของมันนะคะป้าอ้นว่า ไม่น่าจะ มีดอกไม้หรือคู่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยมชมคลิปป้าอ้นนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนชมเออ